นะครับคุณเศรษฐาวันนี้นะครับหลังจากที่ทราบว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มีการเรียกร้องให้ลาออกท่าทีของคุณเศรษฐาก็เงียบกริบนะครับแล้วก็ไม่ขอตอบคำถามเรื่องทั้งหมดแต่อย่างใดนะครับแนวทางของพรรคเพื่อไทยในเรื่องนี้คือ ไม่ยอมตอบคำถามอะไรนะครับคำอธิบายของพรรคเพื่อไทยต่อเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นคำอธิบายที่คนฟังแล้วไม่เข้าใจเช่นบอกว่าคุณเศรษฐาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับพูดเรื่องความไม่ไม่ได้พูดเรื่องคนซึ่งยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะกล่าวได้ว่านะครับสถานการณ์ ของฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีความสับสนอลหม่านหลายเรื่องนะครับคำพูดของคุณเศรษฐาทวีสินเปรียบได้กับการที่ปืนลั่นใส่เท้าตัวเองนะครับโดยอาจจะไม่ทันตั้งตัวนะครับหลุดปากพูดออกมาเพราะเคยชินกับการเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในองค์กรธุรกิจแล้วก็คิดว่าเมื่ออยู่ในห้องประชุมซึ่งเป็นที่ระโหฐานนั้นสิ่งที่ตัวเองพูดจะพูดอะไรก็ได้เพราะมองไปข้างหน้าคือลูกน้องตัวเองแต่ว่าในแง่การเมืองไม่มีใครเป็นลูกน้องคุณเศรษฐาจริงๆนะครับคนเหล่านั้นอยู่พรรคเพื่อไทยก็จริงแต่ไม่ใช่ลูกน้องคุณเศรษฐาโดยตรง นะครับดังนั้นคำพูดของคุณเศรษฐาว่ามีการฝากนั้นมันกลายเป็นการมัดตัวคุณเศรษฐาเอง ซึ่งต้องดูต่อไปว่าผลของการมัดตัวคุณเศรษฐาวันนี้จะจบลงอย่างไรนะครับการเรียกร้องให้คุณเศรษฐาลาออกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับท่ามกลางสถานการณ์ การเมืองต่างๆนะครับที่สับสนอลหม่านนะครับขบวนการ ที่พรรคเพื่อไทยถูกกล่าวหาว่ามีตั๋วซึ่งเกิดแฮชแท็กตั๋วเพื่อไทยนะครับน่าจะเป็นเรื่องใหม่ที่ขยี้รัฐบาลนะครับแล้วก็ทำให้รัฐบาลนั้นเจอสถานการณ์ใหม่ของการถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าสถานการณ์ของฝั่งรัฐบาลตอนนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะ นะครับเพราะว่านโยบายหลักๆของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนโยบายกู้เงินแจกนะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นนะครับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะครับวันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าทั้งสองเรื่องนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับนโยบายกู้เงินแจกถูกวิจารณ์เยอะนะครับแล้วก็ในการวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ ก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่าทำไมต้องกู้เงินมาแจกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดซ้ำๆว่าเศรษฐกิจไม่ดีต้องแจกต้องแจกแต่ทำไมต้องกู้เงินมาแจกแล้วทำไมตอนหาเสียงหลอกเราว่าจะไม่กู้และทำไมตอนที่รัฐมนตรีไปแถลงในสภาก็หลอกทุกคนในสภาว่าจะไม่กู้พรรคเพื่อไทยตอนนี้ถูกมองว่าตระบัดสัตย์หลายต่อหลายเรื่องบอกว่าจะไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรก็จับมือบอกจะไม่จับมือกับสวก็จับมือบอกจะว่าจะไม่จับมือจะตั้งรัฐบาลข้ามขั้วทิ้งพรรคก้าวไกลก็ทิ้งพรรคก้าวไกลนะครับบอกว่า การแจกเงินจะไม่กู้ก็ตัดสินใจกู้บอกว่าจะแจกเงินโดยการใช้บล็อกเชนก็กลับไปใช้แอปเป๋าตังนะครับบอกว่าจะแจกเงินทุกคนก็กลายเป็นเลือกแจกบางคนบอกว่าจะแจกในเดือนกุมภาก็กลายเป็นแจกเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นเรื่องของการไม่ทำตามคำพูดหรือเรื่องของการโกหกมีเป็นตั้งๆนับไม่ถ้วนถ้าเอาแต่ละเรื่องมานับในมือมันเกินหนึ่งมือมันลามไปสองมือแล้วในอนาคตมันอาจจะต้องเอานิ้วเท้ามารวมนับไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้ามขั้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่กู้ไม่ว่าจะใช้เป็นเรื่องของการใช้แอปเป๋าตังนะครับจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันลามไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับภาพลักษณ์นะครับไม่ดีนะครับเป็นภาพลักษณ์ซึ่งสองเดือนเนี่ยนะครับเรื่องราวเต็มไปด้วยการถูกกดดันเป็นไปด้วยการถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาต่อให้รัฐบาลจะยืนยันว่าเขาไม่เคยตระบัดสัตย์กับใครเขาไม่เคยโกหกกับใครก็ตาม แต่ในรัฐบาลที่เคยบอกว่าไม่กู้และตัดสินใจกู้เราจะเรียกว่าสิ่งนั้นคือการ โกหก ได้ หรือไม่ นะภายใต้รัฐบาลที่บอกว่ายังไงก็จะไม่มีการ กู้เงินมาแจกเมื่อรัฐบาลตัดสินใจกู้เราจะเรียกว่าสิ่งนั้นคือการตระบัดสัตย์ได้ หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับคือสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นกับฝั่งรัฐบาลนโยบายกู้เงินมาแจกเดี๋ยวคงจะต้องมีรายละเอียดรายละเอียดที่ต้องโต้เถียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดเกินไปท่านผู้ชมนะครับคุณฟิล์มซิโกดักบอกว่าตระบัดสัตย์ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหมครับนะครับตระบัดสัตย์ไม่น่าถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพราะว่าการตระบัดสัตย์เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจคงไม่มีประเทศไหนในโลกยอมรับแม้กระทั่งที่คนตระบัดสัตย์เองก็มักจะมีอารมณ์เวลาถูกจับได้ว่าตระบัดสัตย์และจะมีอารมณ์ยิ่งขึ้นเมื่อถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณมันตระบัดสัตย์เพราะตระบัดสัตย์ไม่น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนรังเกียจนะครับแม้กระทั่งคนทำเองก็รังเกียจไม่อยากจะให้ใครบอกว่าตัวเองตระบัดสัตย์เมื่อถูกชี้หน้าว่าตระบัดสัตย์มักจะมีอาการกระฟัดกระเฟียดหงุดหงิดมีอารมณ์โกรธเคืองนะครับเพราะฉะนั้นตระบัดสัตย์ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างแน่นอนนะครับนโยบายกู้เงินมาแจกนั้นตอนนี้นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าอีกนโยบายหนึ่งที่เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นโยบายซึ่งวันนี้แทบทุกคนในประเทศฟังแล้วเห็นภาพตรงกันว่า รัฐบาลอธิบายไม่ได้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร และการอธิบายไม่ได้ไม่ได้ของรัฐบาลว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรเนี่ยก็ทำให้คนทั้งประเทศไม่ไม่เข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรมีคนเข้าใจไหมแน่นอนว่าต้องมีคนที่เข้าใจ นะครับแต่คนที่เข้าใจอยู่ที่ไหน ส่วนใหญ่ไม่น่าจะอยู่ที่รัฐบาล เพราะหากท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับทุกครั้งที่มีการดีเบตกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ฝั่งรัฐบาลที่เข้ามาดีเบตนะครับเข้ามาแสดงความเห็นนั้นมักจะเป็นคนซึ่งไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเลย นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ คนของรัฐบาลที่ออกมาดีเบตเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เยอะๆมักจะได้แก่หมอเลียบสุรพงษ์สืบวงศ์ลีนะครับหมอเลียบ เป็นคนของพรรคเพื่อไทยไหม คำตอบคือเป็นแน่ๆแต่หมอเลียบอยู่ในครม.หรือคณะรัฐบาลไหมหมอเลียบไม่ได้อยู่อ่าถ้าอย่างนั้นก็มีคำถามว่าแล้วในคณะรัฐบาลมีใครมาอธิบายกับสังคมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรไหมคำตอบก็คือไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อผมบอกว่ารัฐบาลไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรผมไม่ได้โกหกผมไม่ได้กล่าวเท็จเพราะบุคลากรที่อยู่ในรัฐบาลหรือบุคลากรที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีนั้นไม่มีใครออกมาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ นะครับคนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาพูดก็อาจจะมีคุณแพทองธาร นะครับซึ่งคุณแพทองธารก็บอกว่าหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ มิ้นช็อกช็อกมิ้นผมเรียกไม่ถูกครับกินเคยทีเคยกินทีนึงก็ไม่ได้ชอบอะไรด้วยแต่ตอนนั้นเกรงใจคนเอามาให้ก็เลยต้องบอกว่าชอบจริงๆตอนที่กินไม่มีความชอบเลยรู้สึกว่ามันจะหวานอะไรกันนักกันหนาแล้วเป็นการหวานที่ขาดสติด้วยเป็นการหวานที่แบบเหมือนกับอะไรก็ได้ขอให้หวาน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 ไว้ก่อนนะครับณ moment ที่คนเอามาให้กินเนี่ยไม่ชอบเลยนะครับแต่ว่าเกรงใจคนเอามาให้ก็แบบโอ้อร่อยนะชอบจริงๆแต่ความจริงไม่ชอบเลยแล้วตอนกินให้กินก็กินแทบไม่หมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารก็บอกว่าหมูกระทะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับทั้งที่คนไทยก็รู้หมูกระทะมันเป็นต้นตำรับมันมาจากเกาหลีนะครับจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปได้อย่างไรนะครับไปที่เขมรก็มีไปที่ลาวก็มีผมเคยไปหลวงพระบางจำได้เลยว่าริมแม่น้ำโขงฝั่งหลวงพระบางนั้น มีร้านขายหมูกระทะอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่ผมเห็นได้ในวันที่ผมเดินไปเที่ยวหลวงพระบางนั้นผมน้ำลายสอนะครับเพราะ ร้านหมูกระทะเจ้านี้ใช้เตาหมูกระทะแบบที่เราเห็นทั่วไปในเมืองไทยที่หลวงพระบางก็มีแล้วนั่งปิ้งกันริมแม่น้ำโขงตอนเย็นๆเห็นแล้วยังไงก็อยากกินแต่ผมไม่ได้กินผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเรามาถึงหลวงพระบางแล้วเรากินหมูกระทะมันไม่ใช่เรื่องถูกต้องดังนั้นผมตัดสินใจกินตำหลวงพระบางผมตัดสินใจกินปลาร้าตัดสินใจกินนู่นกินนี่แต่ไม่กินหมูกระทะแต่จะบอกท่านผู้ชมว่าหมูกระทะเนี่ยมันพบในภูมิภาคนี้ได้หมด ลาวก็มีเขมรก็มีจะไปทะลึ่งลักลอบลักขโมยนะครับมาบอกว่าหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไม่น่าจะได้นะครับแต่ไม่เป็นไรคุณแพทองธารนะครับอาจจะมีแนวคิดนะครับที่หลักแหลมกว่าคนทั่วไปแล้วบรรลุ พุทธิปัญญาว่าหมูกระทะเป็นของไทยหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไทยแล้วทั้งโลกไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่าหมูกระทะมาก่อนก็ได้คุณโนโน่มานี่บอกว่าอาจารย์เรียกถูกละบ้านผมเรียกเนื้อย่างเกาหลีอันนี้แถวอีสานนะครับเห็นหมูกระทะแบบคนกรุงเทพแถวอีสานเรียกว่าเนื้อย่างเกาหลีหรือย่างเกาหลีนะครับผมเห็นครั้งที่ไปขอนแก่นอีกครั้งไปภาคเหนือ ตอนนั้นไปเชียงใหม่นะครับอำเภออะไรสักแห่งไม่แน่ใจว่าเป็น เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอปัวหรืออำเภอพร้าว นั่งรถเข้าไปที่อำเภอกลางดึก เข้าไปถึงป้ายแรกเห็นคำว่าย่างเกาหลีผมตกใจ เฮ้ยอำเภอนี้เอาคนเกาหลีมาย่างกินกันเหรอ นะครับตกใจ สักพักฉุกใจคิดได้ว่าอ๋อเขาคงหมายถึงแบบ แบบอาหารเกาหลีย่างแต่ผมคิดเอ๊ะเราอยู่ที่อำเภอปัวเราอยู่ที่อำเภอพร้าวนะครับตลาดเนี่ยหกโมงครึ่งก็ปิดเงียบหมดแล้วจะมีอาหารเกาหลีอะไรให้เรากินก็เลยตัดสินใจเดินไปดูที่ร้านที่เขียนว่าย่างเกาหลีพอไปดูปุ๊บมันก็คือหมูกระทะ นะครับแถวอีสานแถวเชียงใหม่เขาก็เรียกว่าย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลีหมูย่างเกาหลีคุณแพทองธารนะครับอาจจะไม่เคยเดินทางไปจังหวัดต่างๆมากเท่าผมและคนไทย นะครับก็เลยไม่ทราบว่าสิ่งที่เรียกว่าหมูกระทะเนี่ยต่างจังหวัดเขาเรียกว่าย่างเกาหลีหมูย่างเกาหลีเนื้อย่างเกาหลีทั่วไปหมดนะครับจะบอกว่าเป็นของคนไทยและเป็นสิทธิบัตรหรือไม่หรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือไม่เนี่ยคงจะไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องคุณแพทองธารขอเว้นไว้อย่าไปวิจารณ์เยอะเพราะคุณภาพวิจารณ์คุณแพทองธารจะมีสสมาร่วมวิจารณ์เรากลับอย่างกว้างขวางนะครับ คุณไอซ์ไอซ์บอกว่าเรียกว่าย่างโอปป้า นะครับ คุณโอบามาบอกว่าหมูย่างเกาหลีก็มาจากจีนคุณนินซีบอกว่าตอนที่รู้จักหมูกระทะครั้งแรกก็ได้ยินเป็นเนื้อย่างเกาหลีค่ะเพิ่งมาได้ยินคำว่าหมูกระทะก็ตอนใกล้โตแล้วคุณจุนบอกว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่าเนื้อย่างเกาหลี นะครับอ่าโอเคนะครับส่วนใหญ่ก็พูดคล้ายๆตรงกันนะครับเนื้อวากิวของผมก็เป็นซอฟด้วยดีนะครับเอออันนี้ก็อีกมุมมองไม่ใช่ของผมหรอกครับผมนี่ไม่ค่อยได้กินนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ถูกวิจารณ์เยอะว่าพรรคเพื่อไทยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับอธิบายไม่ค่อยตรงกันแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีดีเบตนะครับที่รายการคุณสรยุทธ์นะครับซึ่งหมอเลียบก็สร้างความฮือฮานะครับด้วยประโยคที่บอกว่า ถ้าคุณไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร ซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนกับความรัก ความรักเนี่ยเราไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เรารู้ว่านั่นคือความรัก ดังนั้นซอฟต์พาวเวอร์ก็เหมือนความรัก ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เรารู้ว่ามันคือซอฟต์พาวเวอร์ เป็นคำพูดซึ่งเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วนะครับทุกคนก็ ซาบซึ้ง นะครับเคลิบเคลิ้มนะครับแล้วก็ อยากจะ เข้าไปนะครับกอดหมอเลียบ แล้วบอกว่าพี่หมอครับผมซอฟต์พาวเวอร์พี่จริงๆผมรักพี่จริงๆนะครับกับคำอธิบายว่าซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกับความรักนะครับก็เป็นสิ่งที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันว่าไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยหมอเลียบเนี่ยไปออกรายการช่องสามเพียงคนเดียวนะครับคุณช่อเนี่ยเขาออกมาเปิดประเด็นว่าเหตุผลที่หมอเลียบไปออกช่องสามเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับมันมาจากตรงไหนมันมาจากอะไรเพราะปกติในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่องสามเวลาจัดรายการเนี่ยเขาดีเบตนี่ครับเป็นคุณศิริกัญญากับหมอเลียบนะครับหรือว่าเอ่อเป็นคนนั้นคนนี้เขาไม่ค่อยมีการออกเดี่ยวในเรื่องซึ่งมันมีการเถียงกันอย่าง อย่างอย่างอย่างไม่เป็นที่ยุตินะครับเมื่อวานนี้ผมไปนั่งอ่าน Facebook เอ่อ Twitter คุณช่อเนี่ยนะครับจริงๆต้องใช้คำว่า X แล้วแต่ว่าผมตะขิดตะขวงใจกับการใช้คำว่า X นะครับเพราะฉะนั้นผมยังใช้คำว่า Twitter ของคุณช่อต่อไปแล้วกันเนี่ยนะครับคุณช่อเขาก็โพสต์แบบนี้ว่าสำหรับท่านที่ถามว่าทำไมวันนี้ไม่ไปออกรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับคุณหมอเลียบคำตอบคือเกือบจะได้ไปแล้วค่ะ ทางรายการติดต่อมาตั้งแต่วันจันทร์แต่เมื่อวานมีการประสานว่าวันนี้ขอหมอเลียบออกท่านเดียวก่อนเดี๋ยวจะหาวันให้ช่อไปออกอีกครั้งโดยหาคนมาดีเบตให้ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆหมอเลียบต้องไปออกกับช่อ แต่ช่อบอกว่า หมอเลียบขอออกเดียว ทำไมหมอเลียบไม่กล้าดีเบตกับช่อครับเกิดอะไรขึ้นครับ หมอเลียบเป็นคนที่พรรคเพื่อไทยพยายามประชาสัมพันธ์ว่ารู้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ดีที่สุด นะครับทำไมหมอเลียบไม่กล้าดีเบตกับช่อพรรณิกาวานิชซึ่งอายุน้อยกว่าหมอเลียบ เกือบจะ สามสิบปี ผมไม่แน่ใจปีนี้ช่อสามสิบห้าเรียงแต่ผมคิดว่าหมอเลียบน่าจะอยู่โซนประมาณ หกสิบหก เจ็ดสิบ เนี่ยแหละนะครับทำไมหมอเลียบไม่กล้าดีเบตกับช่อนะครับแล้วทำไมหมอเลียบต้องทำเรื่องซึ่ง ในวงการคนทำสื่อเขาอาจจะไปซุบซิบว่าหมอเลียบไม่กล้าเจอกับช่อเพราะรายการที่มีการดีเบตกันเนี่ยมันต้องพูดสองคนมันต้องพูดสองทาง พอฝ่ายหนึ่งไปขอพูดคนเดียวเนี่ย นะครับธรรมชาติคนทำสื่อเขาก็ต้องยอมเพราะหมอเลียบเป็นแขกแต่เขาก็จะไปซุบซิบนินทากันว่าเนี่ยนะครับ ตอนแรกจะมีหมอเลียบกับช่อแต่ตอนหลังหมอเลียบขอมาคนเดียว ภาพลักษณ์หมอเลียบก็เสียหาย ใช่ไหมใครได้ยินได้ฟังก็โอ้โหหมอเลียบไม่กล้าดีเบตกับช่อหรืออย่างไร นะครับหมอเลียบกลัวช่อ หรือไม่ ก็จะเป็นคำถามที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับคุณช่อก็บอกบอกแล้วว่าเรื่องนี้ก็สรุปเป็นแบบนี้แหละนะครับจริงๆรายการเป็นดีเบตนะครับแต่ว่า หมอเลียบนะครับขอมาเจอกันเพียงคนเดียวนะครับคุณช่อก็ไม่ได้ดีเบตกับหมอเลียบซึ่งคุณช่อเนี่ยก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วใน Twitter ของคุณช่อเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์หมอเลียบอย่างดุเดือดเพราะว่า หมอเลียบเนี่ยนะครับก็เอาสิ่งที่คุณช่อพูดใน Twitter เนี่ยไปพาดพิงในรายการของคุณ นะครับ ของของคุณสรยุทธ์นะครับคุณช่อเนี่ยเขาโพสต์หลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเขาก็พูดว่าซอฟต์พาวเวอร์หมายถึงอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฝากรัฐบาลไปว่านะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วมันมีท่อนหนึ่งที่คุณช่อเขาพูดในคลิป นะครับว่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราไม่ต้องไปดิ้นรนทำอะไรเองเยอะไปหมดนั่งสวยๆให้เขามาซื้อของเราเองก็ได้หมอเลียบเนี่ยนะครับเป็นนักการเมืองเก๋าเกมนะครับแต่การเก๋าเกมไม่ได้แปลว่าความรู้จะแม่นยำนักการเมืองบางคนเก๋าเกมแต่ความรู้แม่นบางคนเก๋าเกมความรู้ไม่แม่นผมไม่ได้บอกว่าหมอเลียบความรู้ไม่แม่นผมบอกว่าหมอเลียบเนี่ยเก๋าเกมแต่ไม่แน่ว่าความเก๋าเกมจะเท่ากับความรู้แม่นหรือไม่นะครับหมอเลียบเห็นคุณช่อพูดแบบนี้นะครับว่าเราซอฟต์พาวเวอร์เรา รอให้คนมาซื้อของเราเรา แต่งตัวสวยๆรอหมอเลียบก็เอาไปขยายผลว่าคุณช่อกำลังบอกว่าประเทศไทยไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นหรือวิธีการที่หยิบคำพูดของคนคนหนึ่งไปกล่าวอ้างในพื้นที่ซึ่งเขาไม่ตอบโต้นะครับหรือตอบโต้ไม่ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าการเอาคำพูดของคนไปพูด out of context out of context ก็คือเอาไปพูดนอกเหนือบริบทนะครับเช่น สมมุติวันนี้ผมบอกว่า คุณคุณแพทองธารนะครับ ตอบคำถามสื่อแย่มาก แต่ผมไม่ได้บอกคุณแพทองธารตอบคำถามเรื่องอะไรนะครับ คนอาจจะตีความว่าผมกำลังพูดว่าคุณแพทองธารพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้แย่มาก นะครับแต่จริงๆคำถามที่สื่อถามคุณแพทองธารอาจจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผลบอล ว่าใครจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วคุณแพทองธารบอกว่าไม่รู้ แล้วผมก็พูดว่าคุณแพทองธารบอกว่าเอ้ยคุณแพทองธารตอบแย่นะที่พูดว่าไม่รู้เรื่องแนวโน้มใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับเพราะฉะนั้นการหยิบคำพูดคำพูดของคนคนหนึ่ง out of context ไปกล่าวอ้างเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่เป็นนักวิชาการเขาไม่ทำกัน นะครับสื่อเองก็ไม่ควรทำแม้กระทั่งกับคนธรรมดาเองก็ไม่ควรทำหมอเลียบหยิบคำพูดของช่อเนี่ยออกไปนอกบริบทแล้วก็เอาไปพาดพิงนะครับในรายการของคุณสรยุทธ์นะครับช่อก็เลยโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงแล้วมันมีประเด็นหนึ่งที่ช่อพูดดีนะครับ ช่อพูดว่าไอ้หน่วยงานพักก้าหน่วยงานซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งรัฐบาลไทยลอกมาจากไต้ไต้หวันลอกมาจากเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งปีกว่าจะเสร็จเฉพาะการตั้งหน่วยงานช่อพรรณิกาถามเอาไว้ว่าทำไมการทำกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตั้งหน่วยงานต้องรอประมาณหนึ่งปีถึงจะเสร็จแล้วบอกต่อไปว่าการที่หมอเลียบบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกับความรักเราไม่ต้องบอกว่ามันคืออะไร ช่อก็ถามต่อว่าคุณหมอคุณตั้งใจจะไม่เลือกจริงๆใช่ไหมว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรคุณจะทำทุกอย่างจะเอาทุกทางจนในสุดไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องสำคัญที่สุดเลยใช่หรือไม่ นะครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบเอาไว้ว่าสมัยคุณทักษิณทำครัวไทยครัวโลกเนี่ยก็ยังมีการเลือกว่าจะทำเรื่องอาหารไทยตอนนี้รัฐบาลบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรก็ได้เหมือนความรักที่คืออะไรก็ได้ดังนั้นไม่มีโฟกัสคืออะไรเลยนะครับถ้ารัฐบาลเป็นผู้พูดมันจะมั่วข้าราชการจะงงผู้ปฏิบัติงานก็จะงงและนานาชาติก็จะงงไปด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ช่อพูดเอาไว้ซึ่งเป็นการตอบโต้นะครับคำพูดของหมอเลียบซึ่งเอาสิ่งที่ช่อพูดไปอยู่นอกบริบทของคำพูดของคุณช่อนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยนะครับคุณช่อก็ไปดีเบตนะครับจริงๆใช้คำว่าดีเบตไม่ได้ต้องใช้คำว่าไปรายการคุณสรยุทธ์นะครับซึ่งก็วันนี้คุณช่อก็เลยไปคนเดียวทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวช่อทำไมไหนบอกว่ากล้ามีดีเบตดีเบตทำไมไปคนเดียวผมคิดว่าถ้าผมเดาเอาเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อวานหมอเลียบไปคนเดียว นะครับแล้วถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคุณสรยุทธ์เอาช่อไปดีเบตอีกก็จะเท่ากับว่าสองวันนี้เป็นเพื่อไทยสองวันแล้วการเอ่อก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าแค่หนึ่งวันผมเดาว่าในเมื่อให้หมอเลียบไปคนเดียวคุณสรยุทธ์ก็คงบอกว่างั้นให้คุณช่อมาคนเดียวจะได้สมดุลกันจะได้เท่าเทียมกันมันช่อก็ไปคนเดียวไม่มีการดีเบตนะครับ แต่ประเด็นที่ช่อพูดเนี่ยนะครับมันมีหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจคุณเพชรตี้บอกว่าเมื่อวานสัมภาษณ์โรมดีมากๆนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงสิ่งที่ผมพูดกันนะครับในรายการของคุณจอมขวัญนะครับขอบคุณมากๆนะครับ คุณช่อเนี่ยก็พูดต่ออีกในรายการนะครับของ รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับหรือว่า แนวคิดของรัฐบาลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมัน สับสนนะครับ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น และคุณช่อเปิดประเด็นใหม่ซึ่ง น่าจะทำให้พรรคเพื่อไทยทั้งพรรคเนี่ย มีอารมณ์นะครับ เกรี้ยวกราดมากขึ้น นะครับนั่นก็คือคุณช่อเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ยอมให้ใครแตะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพราะว่า ซอฟต์พาวเวอร์เป็น แนวความคิดของคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกของคุณทักษิณอันนี้คุณช่อเขาพูดนะครับว่า ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เลยนะครับดังนั้นเวลาใครตั้งคำถามเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยก็จะเห็น ปรากฏการณ์นะครับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย แห่ขนคนนะครับออกมา ปกป้องนโยบายซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ด่ากราดคนที่วิพากษ์วิจารณ์ นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่า ไม่เข้าใจ นะครับเพราะนี่คือนโยบายของคุณแพทองธารและเมื่อเป็นนโยบายคุณแพทองธารนั้น ห้ามใครก็ตามแตะซอฟต์พาวเวอร์นะครับ คุณช่อบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ เป็นรุ่นน้องคุณแพทองธารนะครับเข้าปีหนึ่งตอนที่แพทองธารปีสามนะครับเป็นยุคที่คุณทักษิณถูกเกลียดชังในปีสี่เก้านะครับลูกคุณทักษิณคือคุณแพทองธารก็ถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกไม่แฟร์เลยนะครับ เอ่อแต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำไม การวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นพรรคเพื่อไทยเหมือนกับจะต้องไม่ยอมให้ใครมีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายซอฟต์พาวเวอร์เป็นเพียงเพราะว่าเป็นนโยบายของคุณแพทองธารอันนี้คือสิ่งที่ คุณพรรณิกาวานิชได้พูดเอาไว้นะครับซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่ พรรคเพื่อไทยเองนั้นก็คงจะ ไม่พอใจนะครับแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการ ส่งคนมาตอบโต้ คุณพรรณิกานะครับอย่างดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเราอาจจะพูดได้ว่าณวันนี้นโยบายที่เป็น เรือธงของพรรคเพื่อไทยนะครับนั่นก็คือนโยบาย กู้เงินมาแจกห้าแสนล้านนะครับกับนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์นั้นได้กลายเป็นนโยบายที่คนเนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงนะครับซึ่งอาจจะเท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้สองนโยบายของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นนโยบายเรือธงอย่างกู้เงินมาแจกกับซอฟต์พาวเวอร์นั้นค่อยๆถูกกร่อนเซาะความชอบธรรมการกร่อนเซาะไม่ได้แปลว่าผมบอกว่านโยบายผิดนะครับเดี๋ยวจะมีกองเชียร์รัฐบาลบอกว่าคุณว่านโยบายเขาผิดอย่างนั้นหรือผมไม่เคยบอกว่านโยบายผิดหรือถูกไม่ใช่งานของผมแต่ผมกำลังบอกว่ามันมีกระบวนการมันมีความเคลื่อนไหวทางความคิดที่ทำให้คนรู้สึกว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องตอบคำถามต่างๆนานาให้ได้นะครับว่า รัฐบาลเคลียร์หรือไม่กับนโยบายต่างๆของรัฐบาลเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของคุณพรรณิกาวานิชนะครับที่มีการตอบประเด็นเรื่องของหมอเลียบนะครับมีการตอบประเด็นเรื่องของคุณแพทองธารแล้วก็มีการพูดถึงคุณเศรษฐาทวีสินด้วยนะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ย พูดเร็วนะครับใจเร็วนะครับควรจะหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดเห็นใน Twitter นะครับที่คุณเศรษฐามักจะมีการตอบโต้คนต่างๆอย่างร้อนแรงนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเองนะครับวันนี้เราจะเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นในแง่การเมืองมากขึ้นเรื่อยๆครับนั่นคือการตั้งคำถามถึงบทบาท ของคุณเศรษฐาในฐานะนายกนะครับหรือแม้กระทั่งบทบาทของคุณเศรษฐานะครับในฐานะของผู้บริหารนโยบายต่างๆว่ามีความ ชัดเจนนะครับหรือว่ามีความรอบคอบนะครับหรือว่า มีความรอบด้านนะครับในแง่ การบริหารงานของนโยบายต่างๆมากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับว่าบรรยากาศทางการเมืองเนี่ยนะครับมันยังเป็นบรรยากาศของการถกเถียงกันเรื่องนโยบายต่อไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าคนเราเห็นแตกต่างกันเรื่องนโยบายได้ไม่เป็นไรนะครับคนเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันในเรื่องนโยบายแล้วก็สำหรับผู้สนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดก็ควรจะตั้งสติว่าการที่คนเห็นแตกต่างกับรัฐบาลหรือว่าการที่คนเห็นแตกต่างกับพรรคการเมืองที่คุณชอบในเรื่องนโยบายเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเป็นฝ่ายล้มล้างรัฐบาลนะครับเพราะว่านโยบายของรัฐบาลหรือพรรคการเมืองเนี่ยคือนโยบายสาธารณะนะครับดังนั้นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับสามารถจะวิจารณ์นโยบายสาธารณะของรัฐบาลได้ตลอดเวลานะครับวันนี้บรรยากาศมันกลับตาลปัตรกันก็คือว่ามันมีการสร้างบรรยากาศว่าใครวิจารณ์นโยบายของรัฐบาลคนนั้นคือคนที่ต้องการโค่นล้มรัฐบาลใครที่วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลคนนั้นคือคนที่ต้องการขัดขวางการทำงานของรัฐบาลซึ่งเป็นมุมมองที่ผิดนะครับเพราะว่าการวิจารณ์รัฐบาลเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถตรวจสอบได้นะครับทุกวันนี้ผมแสดงความเห็นต่างๆก็จะมีคนของรัฐบาลนะครับเข้ามากระแนะกระแหนเข้ามาด้อยค่าแม้กระทั่งในเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เองนะครับตลอดสองวันที่ผ่านมาทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปรายการก็จะมีกลุ่มคนซึ่งรู้ว่าเป็น ไอ โอ ของรัฐบาลเนี่ยเข้ามาตอบคำถามต่างๆนานาแล้วความเป็น ไอ โอ ไม่ว่าจะเป็น ไอ โอ ยุคพรรคเพื่อไทยหรือ ไอ โอ ยุคพลเอกประยุทธ์จะมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งคือ ไอ โอ จะมากับ Account ผี Account ผีคือใน Facebook คือเป็น Account ที่ไม่เคยมีการโพสต์อะไรนะครับและอยู่ดีๆก็จะมาแสดงความเห็นนะครับแล้วในการเข้ามาแสดงความเห็นเนี่ยก็จะเป็นความเห็นที่โพสต์คล้ายๆกันเช่นเมื่อวานนี้สิ่งที่ผมเจอคือพอพูดเรื่องของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะครับ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับคุณเศรษฐาทำงานดีค่ะคอมเมนต์ที่สองเป็นผู้ชาย คุณเศรษฐายอดเยี่ยมค่ะอันนี้ผู้ชายคุณเศรษฐายอดเยี่ยมค่ะคอมเมนต์ที่สามคุณเศรษฐาสุดยอดค่ะคอมเมนต์ที่สี่ไม่มีใครเก่งเกินคุณเศรษฐาค่ะคอมเมนต์ที่ห้าคุณเศรษฐาทำงานยิ่งกว่ายอดมนุษย์ค่ะคอมเมนต์ที่หกกลับมาเป็นผู้ชายคุณเศรษฐารู้ใจประชาชนที่สุดนะคะ มันมาเป็นแพ็กเกจเลยแล้วอ่านปุ๊บรู้เลยว่านี่เป็น ไอ โอ อย่างแน่นอนแล้วเป็น ไอ โอ ที่มาจากกระบวนการที่ มี Account ผีนะครับจ้างทีม ไอ โอ ไปทำ Account ผีแล้วก็เอารูปคนมาแปะนะครับทำแบบเป็นเมื่อทำเหมือนกับเป็นบัญชี Facebook ของคนจริงๆนะครับ แล้วก็นะครับหนึ่งคนจะมี ยี่สิบ สามสิบ บัญชีหรือร้อยบัญชีแต่คนเป็น ไอ โอ เนี่ยสติปัญญาจะเป็นคนที่สติปัญญาต่ำนะครับเพราะว่าถ้าสติปัญญาดีเขาไม่มานั่งไม่นั่งทำงาน ไอ โอ นั่นคือการโพสต์ข้อความซ้ำๆในหลายชื่อหลายบัญชี ใช่ไหมคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาไม่มานั่งทำงานอย่างนี้หรอกเขาไปทำมาหากินเขาได้เงินเยอะกว่าคนที่เป็น ไอ โอ เนี่ยคือคนที่ต้องถือว่าเป็นวรรณะต่ำสุด ของพรรคการเมือง นะครับ ไอ โอ คือวรรณะต่ำสุดของโครงสร้างของกลไกพรรคการเมืองนะครับที่ค่าแรงก็ต่ำที่สุด นะครับ ค่าตอบแทนก็ต่ำที่สุดความก้าวหน้าทางวิชาชีพไม่มี นะครับแล้วทีมสื่อของพรรคการเมืองที่รับรับหน้าที่ในการดูแลงาน ไอ โอ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคลากรที่ด้อยคุณภาพที่เคยเป็นสื่อมาก่อน นะครับแล้ว ไม่มีองค์กรสื่อให้อยู่ก็จะไปจบด้วยการทำหน้าที่เป็นสื่อของพรรคการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนทำสื่อซึ่งไม่ประสบความสำเร็จในการทำสื่อแล้วก็จะไปคุมงาน ไอ โอ ให้พรรคการเมืองแล้วงานหลักก็ไม่มีอะไรนะครับจ่ายเงินให้คนไปทำบัญชีผีมานะครับคุกกูมานะครับแล้วก็หนึ่งคนรับไปสามร้อยบัญชีโพสต์ซ้ำๆกันเพื่อไทยสุดยอดเศรษฐาเยี่ยมที่สุดแพทองธารยอดเยี่ยมมากรอคุณเศรษฐาเป็นนายกรอท่านทักษิณกลับไทยอ้าวอีกคนบอกไม่ท่านทักษิณกลับมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นการแสดงความเห็นในลักษณะนี้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเป็นสถานการณ์ที่